โอเคนะครับในเช้าวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าสัญญาณชีพนะครับในธุรกิจนูสกินหรือว่า Vital Sign เนาะสัญญาณชีพหมายถึงอะไรครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีสุขภาพที่ดีหรือเปล่านะครับมีสุขภาพที่ดีไหมแข็งแรงไหมใกล้ตายหรือยังนะครับนี่คือความหมายตรงตัวของคำว่า Vital Sign หรือว่าสัญญาณชีพเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับว่าจริงๆสัญญาณชีพในธุรกิจนูสกินเนี่ย มันดูได้ยังไงนะครับวัดจากอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นที่จะไปถึงนูสกินครับก็อยากจะผูกเรื่องเข้ากับ ในชีวิตจริงของเราก่อนเนาะ Vital Sign หรือว่าสัญญาณชีพในชีวิตจริงของเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราจะดูจากอะไรบ้างนะครับในทีมงานเราก็มีทีมงานอยู่สายวงการแพทย์หลายท่านนะครับผมเชื่อว่าก็จะรู้จัก สไลด์หรือว่าเห็นภาพหน้านี้นะครับก็จะเข้าใจชัดเจนว่านี่คือ Vital Sign อย่างหนึ่ง ที่ถ้าเป็นสุขภาพของคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องดูอะไรบ้างเนาะนะครับดูอะไรล่ะ อัตราการเต้นของหัวใจครับ ยังเต้นดีอยู่หรือเปล่านะครับยังเต้นดีอยู่หรือเปล่าเนาะ ความดันเป็นยังไงนะครับความดันตัวบนตัวล่างโอเคไหม ปริมาณออกซิเจนในเลือดยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ RR เนี่ยนะครับก็คืออัตราการหายใจปอดทำงานดีอยู่หรือเปล่าแล้วก็จริงๆก็อาจจะมีอีกหลายๆค่าที่ดูประกอบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของร่างกายนะครับถ้าวันนี้สัญญาณชีพต่างๆคือตัววัดผลที่มีตัวหลายๆค่าแบบนี้นะครับทุกตัวมันอยู่ในเกณฑ์ดี ทุกตัวมันอยู่ในเกณฑ์ปกติ ก็แปลว่าเรามีสุขภาพที่ดี เราก็เป็นการทำนายได้ว่าเราก็น่าจะมีอายุที่ยืน ถูกไหมครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่า สุขภาพเราไม่ดี สัญญาณชีพตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวแปรที่บ่งบอกถึงสุขภาพเรานะครับสมมุติวันนี้ โอ้ออกซิเจนในเลือดต่ำเกินไป นะครับก็มีความเสี่ยงแล้วถูกไหมครับ ความดันผิดปกติแล้วนะครับอุณหภูมิในร่างกายผิดปกติอะไรแบบนี้ก็มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าสัญญาณชีพเราเนี่ยนะครับก็จะไม่ดีสิ่งสำคัญคืออะไรครับ ทุกคนจะต้องรักษาระดับสัญญาณชีพของตัวเองให้ดีเพราะทุกคนเนี่ยรักตัวกลัวตายอยู่แล้วเห็นด้วยไหมครับเนาะทุกคนรักตัวกลัวตายฉะนั้นทุกคนจะต้อง พยายามทำทุกวิถีทางครับที่จะรักษาสัญญาณชีพของตัวเราเองให้ดีที่สุดแต่นั่นมันคือชีวิตเรานะครับมันคือชีวิตเราเนาะแน่นอนทุกคนรักตัวกลัวตายเราก็ต้องพยายามเมนเทนสัญญาณชีพ แต่คำถามคือแล้วทำไมหลายๆคนเนี่ยสัญญาณชีพก็ยังไม่ดีครับนะครับ เราอาจจะนอนโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะนอนโรงพยาบาลแบบนี้สัญญาณชีพไม่ดี มันก็เกิดได้จากหลายปัจจัยนะครับ ไม่โฟกัสไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผลลัพธ์ทุกอย่างในโลกใบนี้ล้วนแล้วเกิดจากความตั้งใจไม่มีอะไรบังเอิญนะครับ การที่จะมีสัญญาณชีพหรือสุขภาพที่ดี ก็ต้องเกิดจากความตั้งใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ลองดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็คือเป็นคนสูงอายุเนาะนะครับ ถ้าดูจากในภาพก็รู้ว่าสัญญาณชีพไม่ดีแน่นอนครับ นอนโรงพยาบาลทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่งก็เป็นคนสูงอายุอีกคู่หนึ่งเหมือนกันครับนะครับ นี่คือรูปที่2ก็โอ้โหดูสดใสมากเนาะโอ้โหขนาดอายุขนาดนี้ยังให้ขี่หลังกันได้นะครับ ไปเดินตามชายหาด คุณภาพชีวิตดีมาก Vital Sign หรือว่าสัญญาณชีพแข็งแรงถูกครับคราวนี้ถ้าผมถามทุกคนเนาะที่อยู่ในซูมเช้าวันนี้ครับ ถ้าเลือกได้ เราอยากเป็นแบบเบอร์1หรือเบอร์2ครับ พิมพ์ให้ผมนิดนึงได้ไหมถ้าเลือกได้อยากเป็นแบบเบอร์1หรือเบอร์2ครับ นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ นี่คือตัวบ่งบอกถึงสัญญาณชีพของเรานะครับ เบอร์2เนาะนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นมากๆว่าถ้าเลือกได้ทุกคนอยากเลือกเบอร์2แน่นอน แต่สิ่งที่มันจะทำให้เกิดเบอร์2อย่างยั่งยืนนะครับอย่างยั่งยืน คิดว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างครับ การที่จะได้เบอร์2ภาพเบอร์2นะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีดูมีความสุข อายุเยอะแล้วก็ยังดูแข็งแรงนะครับ มีความสุข มันจะเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ การที่ยังมีสุขภาพดี Vital Sign ในชีวิตจริง ที่แข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงครับนะครับ ใช่เลยนะครับ เราก็ต้องดูแลสุขภาพกินอาหารดีๆ ก็ประกอบด้วย 4 ส่วนนี้ครับนะประกอบด้วย 4 ส่วนนี้ วันนี้เราอยากสุขภาพดีครับ เราก็ต้อง input เนาะเอาอะไรดีๆ เข้าร่างกายก่อน กินอาหารดีหรือยังนะครับ กินอาหารดีหรือยัง ออกกำลังกายเหมาะสม ออกกำลังกายพอเหมาะหรือเปล่า น้อยไปก็ไม่ดี มากไปก็ไม่ดีนะครับ ออกกำลังกายพอเหมาะหรือเปล่า กินอาหารก็เช่นเดียวกัน น้อยไปก็ไม่ดี มากไปก็ไม่ดีนะครับ การนอนนะครับ วันนี้เรานอนหลับเพียงพอหรือเปล่านะครับ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะ เราดูแลสุขภาพใจเราดีหรือเปล่านะครับ วันนี้เรามีการบริหารสุขภาพใจเราบ้างหรือเปล่านะครับ เป็นคนที่บริหารรู้จักปรับความคิด ปรับทัศนคตินะครับ ฝึกสมาธิหรือว่าดูแลจิตใจนะครับ เราได้ดีแค่ไหนนะครับ ความเครียดมันเป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งครับ ว่าวันนี้เราอาจจะมีสุขภาพทางใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นนี่คือ 4 สิ่งนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะให้มี vital sign หรือว่าสุขภาพชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ตลอดไปนะครับ ก็ดีไหมถ้าเราวันนี้เราอายุมากเท่าไหร่แล้ว แน่นอนทุกคนต้องวันหนึ่งต้องเสียชีวิตหรือว่าจากโลกนี้ไปครับ แต่เราจะจากโลกนี้ไปแบบไหนล่ะนะครับ แบบป่วยออดๆแอดๆหรือว่าก็นอนหลับแล้วก็ไปสบายๆเลยนะครับ วันนี้เราเลือกได้นะครับ สิ่งที่จะทำให้เรามี vital sign ที่ดีนะครับ มันคือพฤติกรรม พฤติกรรมเกิดจากการลงมือทำล้วนๆครับ ไม่มีอะไรบังเอิญนะครับ ไม่มีอะไรบังเอิญ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากมี vital sign หรือสุขภาพดี เราก็ต้องลงมือทำเลือกกินอาหารที่ดีครับ เอาอะไรใส่ตัวเนี่ยเลือกนิดนึงนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ก็ลงมือทำในการเรื่องของการออกกำลังกายด้วย นอนให้เพียงพอนะครับ ก็คือการลงมือทำไปพฤติปฏิบัติกิจกรรมของเราด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมครับ แล้วก็ฝึกบริหารสุขภาพใจสุขภาพจิตของเราให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ 4 ส่วน 4 ส่วนนี้มันคือการลงมือทำ 100% นะครับ และถ้าในนูสกินเนี่ยการลงมือทำเพื่อจะมีสัญญาณชีพที่ดีหรือ vital sign ในธุรกิจนูสกินมันคืออะไรครับนะครับ มันคือการเป็น core leader นั่นเอง ซึ่งข้อดีของนูสกินนะผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่มีระบบดีอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำเนี่ยแค่ทำตามเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องคิดอะไรใหม่นะครับ ไม่ต้องเหมือนว่าโอ้โหฉันมีความสามารถพิเศษอะอยากคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกครับ เพราะว่าการเป็น core leader เขาสรุปมาให้แล้วนะพิสูจน์มาแล้วจากคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกแล้วว่าทำแบบนี้สำเร็จแน่นอนนะครับ และนี่คือ core leader อันที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ผมเอามาจากในเว็บไซต์ OTG นะครับ One Team Global นะครับของอเมริกาเลยนะครับ ซึ่งเป็นต้นสายของพวกเราเลยนะครับ ก็คือจากทีมใต้คุณเนธาน ริกทั้งหมดนะครับ นี่คือ Core Leader อันที่อัปเดตล่าสุดนะครับ ทุกคนเซฟเก็บไว้ได้เลยนะครับ การจะเป็น Core Leader นะครับ นี่มันคือตัวบ่งบอกว่าเราจะมีสัญญาณชีพที่แข็งแรงในธุรกิจนี้หรือเปล่านะครับ ข้อที่ 1 เลยใช้สินค้า 100% ถามว่าการใช้สินค้าเนี่ยสำคัญยังไงครับ ตัวเรามันคือหน้าร้านนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาใน Core Leader be the product of product ครับ เราจะต้องเป็นผลผลิตของผลิตภัณฑ์นะครับ เราจะต้องเป็นผลผลิตของผลิตภัณฑ์ เราจะต้องใช้สินค้านะครับ ถ้าวันนี้เราไม่ใช้สินค้า เราคือหน้าร้านนะครับ เราออกไปพูดให้ใครฟังไปแนะนำใครนะครับ เขาก็ดูเราก่อนนะแล้วที่สำคัญเวลาเราไปแนะนำสินค้าอะไรให้เพื่อน ให้กับคนที่เรารู้จัก ให้กับคนที่เรารัก เขาถามกลับมาว่า แล้วเธอใช้หรือยัง ถ้าวันนี้เราไปแนะนำสินค้าสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราถามแล้วเขาเอางี้ มีคนมาแนะนำสินค้าเราแล้วกันเนาะนะครับ แล้วเราถามกลับไปว่าแล้วเธอเคยใช้ไหมใช้หรือยังเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าไม่เคยใช้อ่ะ คิดว่าเราจะซื้อตามที่คนที่มาแนะนำไหมครับ ก็อาจจะซื้อนะเพราะมันอาจช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยแต่มันก็คือโอกาสน้อยมากที่เราจะใช้อย่างต่อเนื่องถูกไหมฉะนั้นข้อที่1สำคัญมากมันคือพฤติกรรมล้วนๆครับการใช้สินค้านะครับเริ่มต้นยังไงครับเริ่มต้นใช้ในชุดที่เราโอเคชุดที่เราไหวนะครับเรามี budget เรามีต้นทุนเท่าไหร่ เราก็ใช้ตามกำลังที่เราไหวครับ แล้วสิ่งที่ทำต่อไปคืออะไรพอสินค้าชิ้นอื่นๆในบ้านนะครับที่มันหมดที่เป็นยี่ห้ออื่นอยู่นะครับแล้วก็นูสกินมีสินค้าในกลุ่มนั้น เราก็เปลี่ยนสินค้าในบ้านเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละชิ้น2ชิ้นนะครับจนทั้งบ้านเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นูสกินให้หมด นี่คือ Vital Sign ข้อแรกนะครับสัญญาณชีพที่จะทำให้เราแข็งแรง เราคือต้องเป็น product of the product ของ นูสกิน นะครับ ข้อที่2ครับหาลูกค้าใหม่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ในอันก่อนๆจะพูดถึงเรื่องของ ARO นะครับ ก็คือเป็นลูกค้าประจำนั่นเองเนาะ หาลูกค้าใหม่อย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของทุกธุรกิจ การจะหาลูกค้าใหม่อย่างสม่ำเสมอก็ต้องผ่านการลงมือทำด้วยเช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้น Vital Sign ของอันนี้เนี่ย นะครับเวลาสมมุติวันนี้เรา มีกลุ่มเนาะมีทีมงานของเราเองเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าแต่ละคนเนี่ย ออกไปหาลูกค้าไหมไปทำเคสไหมนะครับ Vital Sign อย่างหนึ่งที่เป็นตัวโชว์ให้เห็นง่ายๆก็วันไหนเราที่ออกไปทำเคสเราก็ถ่ายรูปส่งมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับเราก็จะรู้ว่าเนี่ยอ่ะ สัญญาณชีพเรายังมีอยู่นะ เรายังทำงานอยู่นะเรามีสัญญาณชีพอยู่นะอะไรแบบนี้นะครับนี่เป็นตัวบ่งวัดเนาะว่านี่คือสัญญาณชีพครับหาลูกค้าใหม่อย่างสม่ำเสมอนะครับเราก็ต้องเพิ่มฐานลูกค้าไปเรื่อยๆเพราะไม่มีธุรกิจอะไรนะครับที่จะมีลูกค้าคนเดิมใช้สินค้ากับเราไปตลอดชีวิต หน้าที่ของเราก็ต้องเติมคนใหม่ๆเติมลูกค้ารายใหม่ๆด้วยนะครับนี่คือข้อที่2ข้อที่3ครับนำเสนอธุรกิจและสินค้าอย่างน้อยนะครับ15คนต่อเดือน อย่างน้อย15คนต่อเดือนนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราออกไปทำเคสหรือเปล่า สัญญาณชีพในธุรกิจนี้นะครับเราอยากประสบความสำเร็จอยู่แล้วเนาะเป็น leader จะเกิดขึ้นได้เราจะต้อง เป็นผู้นำเนาะแล้วเราจะต้องมี BR ในองค์กรเยอะๆครับ ถ้าวันนี้เราไม่พูดธุรกิจเราไม่นำเสนอธุรกิจเราไม่เขียนแผน ไม่มีทางที่จะได้คนทำธุรกิจครับ นะครับเราก็จะไม่มี ทางที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้เลยนะครับ ข้อที่4ครับข้อ leader ข้อนี้นะครับพิชิต2บล็อกต่อสัปดาห์ ตอนนี้บริษัทเนี่ย recognize 4,000 แต้มนะครับขึ้นไป เสมอๆนะครับ 4,000 แต้มขึ้นไปเสมอๆเนาะ มันจะมี badge ในแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูถัดจากนี้เนาะ บริษัท recognize ที่8บล็อกนะครับก็คือ 4,000 คะแนน ก็คือจะต้องมี 2 บล็อกต่อสัปดาห์นั่นเอง 2 บล็อกต่อสัปดาห์ก็คือ 1,000 คะแนนต่อสัปดาห์ 1 เดือนก็คือมี 4,000 คะแนนหรือ 8 บล็อกนั่นเองนะครับ ตอนนี้นูสกินทั่วโลกเนี่ย เริ่ม recognize ที่ประมาณนี้นะครับ 4 บล็อก 8 บล็อกต่อสัปดาห์ 4,000 คะแนนต่อเดือนนะครับ อุปนิสัยข้อที่ 5 ที่เป็น core leader หรือเป็นสัญญาณชีพอันหนึ่งนะครับ ข้อที่ 5 คืออ่านหนังสือฟังสื่อของนูสกินทุกๆวันครับ เราจะต้องเติบโตขึ้นทุกๆวันครับ สิ่งมีชีวิตโดยธรรมชาติไม่โตก็รอวันตาย ไม่โตก็รอวันตาย วันนี้เราไม่ได้โตทางร่างกายครับ การเติบโตของเราเนี่ยต้องเติบโตจากภายใน โลกภายในของเราเกิดขึ้นได้จากการ พัฒนาตัวเองครับ อ่านหนังสือ ฟังสื่อต่างๆนะครับ ต้องทำทุกวันด้วย เราจะต้องเติบโตขึ้นทุกๆวันครับ เราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แค่เปรียบเทียบกับตัวเราเองนะครับ แค่เปรียบเทียบกับตัวเราเอง ในการที่ เราดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือเปล่า เราเก่งขึ้นกว่าเมื่อวานหรือเปล่า เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้หรือเปล่า นะไม่ต้องไปเปรียบเทียบใคร ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะครับ เราแข่งขันกับตัวเองนะครับ โดยการทำข้อ 5 ในทุกวันเนี่ย นี่คือสัญญาณชีพอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ข้อที่ 6 เข้าระบบ 100% ครับ งานประชุมทุกงานประชุม มีเราอยู่ในนั้นหรือเปล่า จะดีมากๆสัญญาณชีพอีกอันหนึ่งครับ เรามีคนใหม่ๆเข้ามาในระบบหรือเปล่า เรามีคนใหม่ๆเข้ามาในงานประชุมหรือเปล่า นี่คือสัญญาณชีพที่สำคัญอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ข้อที่ 7 การทำงานเป็นทีมนะครับ อันนี้ก็คือ 7 อุปนิสัย Core Leader ซึ่งระบบนะครับ ทำมาให้แล้วเราไม่ต้องทำอะไรพิเศษ หรือว่าให้มันแปลกแตกต่างครับทำแบบเนี้ย การันตีความสำเร็จแน่นอนครับ นี่คือสัญญาณชีพในธุรกิจนูสกิน วันนี้ 7 ข้อนี้นะครับ ก็แต่ละข้อก็อาจจะเปรียบข้อ 1 สมมุตินะครับ ข้อ 1 ก็อาจจะเปรียบเสมือน heart rate ของเราเป็นยังไง ข้อ2นะครับ ความดันของเราเป็นยังไง ข้อ 3 อุณหภูมิร่างกายเป็นยังไง ข้อ 4 อัตราการหายใจเป็นยังไงนะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้น นี่คือ vital sign ในธุรกิจนี้นะครับ วันนี้เราก็เช็คตัวเองได้ ว่าเราแผ่วข้อไหน เราแผ่วข้อไหน อยากมีสุขภาพดีอย่างสมบูรณ์แข็งแรง ในนูสกิน ต้องทำ7ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อที่จะมี vital sign ในนูสกินอย่างแข็งแรงนะครับ และนี่คือข้อสรุปของงานประชุมนะครับ ก็เซฟเก็บไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับมีระบบรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายไตรมาสครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมี Morning Conference แบบนี้นะครับ รายสัปดาห์ BDM Upgrade ทุกๆ คืนวันจันทร์นะครับ Workshop ทุกๆ คืนวันศุกร์ TR90 ทุกวันเสาร์ 11 โมงเช้านะครับ BB ของทีมงานเรามีวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับ ตอนค่ำ BBB นะครับ ก็จะมีวัน อาทิตย์ตอน 11 โมงนะครับ งาน Fly In เดือนละ 1 ครั้ง งานไตรมาสคือ Success Olympic นะครับ อยากให้ดูตรงนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับเราผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่เคยดูแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย อันนี้เป็น badge นะครับที่ อยู่ในแอปพลิเคชันV&G ของ Nu Skin นะครับทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะ นี่เป็น Vital Sign ของเราอย่างหนึ่งนะ ว่าวันนี้เราเก็บ badge ต่างๆ เหล่านี้ได้หรือเปล่า เรามี badge หรือ Vital Sign เหล่านี้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยคือ badge แรก นะครับเป็นตัว Vital Sign แค่อยู่รอดนะครับ วันนี้เนี่ยการอยู่รอดคือการแค่มีชีวิตอยู่เนาะอาจจะไม่แข็งแรงก็ได้นะครับ นึกถึงในชีวิตประจำวันเนี่ยเราอาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่าง อาจจะป่วยแต่เรายังไม่ตายอ่ะคือเรียกว่ายังมีชีวิตรอดนะ badge นี้จะเป็น badge ที่ตัวบอกว่าเราแค่มีชีวิตรอดอยู่ในธุรกิจนี้หรือเปล่า คือ maintain BR ได้หรือเปล่าครับนะครับ4บล็อกต่อเดือนน่ะ ถ้าวันนี้ใครไม่มี badge นี้นะครับ นั่นคือ ยังไม่มีชีวิตในนูสกินแล้วกันนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะยังไม่มีชีวิตในนูสกินคือถ้าใครยัง maintain BR ยังไม่ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเทียบ vital sign ก็แค่วันนี้เราอาจจะยังไม่มีชีวิตในนูสกินเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำเราจะต้องพัฒนาตัวเองดึงศักยภาพที่จะทำยังไงให้เราอย่างน้อยที่สุดมีชีวิตรอดในธุรกิจนี้ได้ ก็คือการ maintain BR ให้ได้นะครับ maintain BR ให้ได้ในทุกๆเดือนอ่ะมันแค่การอยู่รอดเท่านั้นนะแล้วการ maintain ได้แค่เดือนละ 2,000 ค่าคอมหลักพันครับไม่มีทางรวย นึกออกไหมครับแค่อยู่รอดอ่ะ เอาให้รอดเท่านั้นเองนะครับ sizzle ในภาษาอังกฤษก็แปลว่าเสียงดังฉ่าอย่างครับเหมือนกำลังจะร้อนและเสียงกำลังจะร้อนโดนน้ำนี่ชาเสียงชานึกออกไหมครับนะครับแต่ว่า ก็แค่อยู่รอดอ่ะแค่อยู่รอดนะครับ มาดู badge ต่อไปกันนะครับ เริ่มมี6บล็อกต่อเดือน 3,000 คะแนนและ เติบโตขึ้นนะครับศัพท์ในนูสกินใน badge เขาใช้ว่า blaze เริ่มมีเปลวไฟแล้วนะครับเริ่มมีความหวังเนาะเริ่มมีความหวังนะครับต่อไปครับ8บล็อก bonfire แล้วเริ่มเป็นก่อกองไฟได้แล้ว นะครับเริ่มให้ความร้อนให้ความอบอุ่น เริ่มอยู่รอดได้นะครับแล้วมันก็จะมี badge ที่บอกว่าเนี่ย เขาก็จะ recognize สำหรับ8บล็อกขึ้นไปตลอดเวลานะครับ ทำต่อเนื่องได้3เดือนหรือเปล่านะครับทำต่อเนื่องได้6เดือนหรือเปล่า ทำต่อเนื่องได้12เดือนหรือเปล่าทำต่อเนื่องได้24เดือนหรือเปล่านะครับแล้วก็มีแบบ Inferno ครับไฟนรก ไฟลุกท่วม 8,000 แต้มต่อเดือนนะครับ16บล็อกต่อเดือน 8,000 แต้ม เราลองไปเช็ค VNG ของตัวเองดูนะครับว่าใครได้ badge อะไรแล้วบ้างนะครับ นี่คือสัญญาณชีพในธุรกิจนี้ครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ sizzle ตั้งแต่แรกนะมันก็คือ ยังไม่มีชีวิตในนูสกินแล้วกันนะครับ <laughs> มันยัง maintain VR ไม่ได้เลยครับ4บล็อกต่อเดือนนะครับหน้าที่ของเราไม่ต้องกังวลนะใครยังทำไม่ได้ไม่ต้องกังวลผมก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นขึ้นตกตกมาก่อนนะครับ แต่วันนี้เราพัฒนาได้นะครับสัญญาณชีพทำแค่7ข้อ Core Leader นั่นแหละครับ วันหนึ่งถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเหมือนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอยังไงเดี๋ยวเราก็แข็งแรงทำ Core Leader อย่างสม่ำเสมอนะครับและนี่เป็นอีก badge หนึ่งนะครับเป็นอีก badge หนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกว่า เรามีการเจริญเติบโตหรือเปล่าเราแข็งแรงขึ้นหรือเปล่า ไอ้ badge หน้าเมื่อกี้มันแค่ badge สำหรับการเขาเรียก vital sign คืออยู่รอดหรือเปล่าเนาะ แข็งแรงขึ้นหรือเปล่ามันคือ badge เหล่านี้ครับนะครับ badge เหล่านี้เรามี badge ตำแหน่งต่างๆที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ไอ้3 badge ที่เหลือที่ยังเป็นสีเทาอยู่ คือ badge ที่ยังไม่ได้ครับยังทำไม่ได้ นี่คือ badge เรื่องตำแหน่งใน นูสกิน ใน badge ในแอปมีแค่นี้นะครับ วันนี้ทุกคนมีเส้นทางเดียวกัน มี vital sign เดียวกันครับที่จะสามารถเดินทางไปตามเส้นทางสู่ความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ ขอแค่เราทำตามระบบครับเป็น Core Leader นะครับและเราก็จะมีสัญญาณชีพที่ดีสัญญาณที่ชีพที่แข็งแกร่งนะครับแค่นั้นจริงๆนะครับก็ลองไปสำรวจในแอปพลิเคชันของตัวเองดูได้นะว่าวันนี้เราได้ badge อะไรไปแล้วบ้าง สัญญาณชีพเราเป็นยังไงครับ แผ่วหรือเปล่าหรือแข็งแรงนะครับลองไปสำรวจดูเนาะนะครับ การเป็น Core Leader อย่างสม่ำเสมอครับมันคือตัวเป็นตัวบ่งบอกว่าสัญญาณชีพเราดีเวอร์ บอกเลยครับการเป็น Core Leader อย่างสม่ำเสมอคือสัญญาณชีพดีเวอร์แน่นอนครับ และถ้าสัญญาณชีพดีเวอร์นะประสบความสำเร็จในนูสกินแน่นอนครับ เหมือนวันนี้ในชีวิตจริงอ่ะถ้าเราเลือกเอาของเข้าปากอ่ะนะครับเลือกกินแต่อาหารดีๆออกกำลังกายพอเหมาะอย่างสม่ำเสมอนอนเพียงพอ ปกป้องทัศนคติเราด้วยฝึกสมาธิฝึกจิตเราฝึกใจเราสุขภาพใจสุขภาพจิตเรา มันจะไม่แข็งแรงได้ไงจริงไหมครับ เหมือนกัน นูสกิน เป็น Core Leader อย่างสม่ำเสมอก็คือเหมือนวันนี้นอนให้เพียงพอทุกๆวัน ออกกำลังกายทุกๆวันกินอาหารดีๆทุกๆวัน ฝึกจิตทุกๆวัน มันจะไม่สำเร็จได้ยังไงครับนะครับนี่คือสัญญาณชีพวันนี้ถ้าผลลัพธ์ในนูสกินของใครยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ มันอาจจะแผ่วอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ แปลว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เป็น Core Leader อย่างสม่ำเสมอเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็แค่เป็น Core Leader อย่างสม่ำเสมอนะครับ และมันคือพฤติกรรมครับ การจะมี Vital Sign ที่ดีมันคือพฤติกรรมคือการลงมือทำครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับก็ขอปิดท้ายด้วย quote นี้แล้วกันนะครับ Greatness come to those who take action ครับ สิ่งดีๆนะครับจะเกิดขึ้นกับคนที่ลงมือทำเท่านั้น Core Leader คือการลงมือทำครับ ไม่ใช่สิ่งที่นั่งมโนแล้วมันจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ความบังเอิญที่จะเกิดผลลัพธ์ที่เราจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ เป็น Core Leader อย่างสม่ำเสมอ มันจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงสัญญาณชีพที่แข็งแรงในธุรกิจนี้อย่างแน่นอน และถ้าใครที่เป็น Core Leader อย่างสม่ำเสมอ มันคือสัญญาณชีพดีเวอร์ประสบความสำเร็จในธุรกิจนูสกินได้อย่างแน่นอนนะครับ